บนเลยฮะ
ผมกลัวจะบังเขาครับ
<laughs>
สวัสดีครับสวัสดีครับ ผมเป็นตัวแทนของออฟฟิศที่10นะครับ
สวัสดีครับ ครับผม จากออฟฟิศไหนครับพี่ครับ
LOVEiS นะครับออฟฟิศ LOVEiS นะครับ
ออฟฟิศ LOVEiS แต่รู้สึกออฟฟิศนี้ผมสั้นนะฮะเพราะว่าทุกๆคนด้านหลังผมยาวหมดเลย
ใช่ครับ มันเป็นเทรนด์มันเป็นเทรนด์นะมันเป็นเทรนด์ใช่
แล้วฮะโอ้ครับผมเดี๋ยวถามพี่ Stamp เลยแล้วกันนะครับ
ผมอายมากเลยอยู่ตรงกลางเนี่ย
<laughs>
นะครับเดี๋ยวผมจะบังกันเนี่ย
ลายล้อมไปด้วยสาวสวยนะครับ
ใช่ครับ
เป็นไงบ้างครับกับการได้ร่วมงานกับทาง Vitamilk Low Sugar แล้วก็10สาวดาวออฟฟิศครับ
ดีใจมากนะครับ Vitamilk ก็จะ มอบภาระหน้าที่นี้ผมเลย ขอบคุณมากเลยที่เลือกให้ทำเพลงนะครับเพราะว่า อยากทำมานานแล้วนะครับผมตอบดีป่ะผมตอบดีป่ะโอเคเฮ้ยขอบคุณสำหรับคำถามด้วย ขอบคุณสำหรับคำถามครับ
ครับผมจบแล้วใช่ไหมฮะ
มีคำถามอื่นอีกไหม
มีครับมีครับมีครับมาแล้วฮะอยากให้คุณ Stamp นะครับช่วยพูดอะไรถึง Vitamilk Low Sugar แล้วก็กับแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานในวันนี้ครับ
ก็ได้ทำเพลง Vitamilk Low Sugar แล้วก็ได้รับรู้สรรพคุณของเขานะครับแล้วก็ ลองดื่มดูก็อร่อยมากนะครับแล้วก็คือผมก็ไม่ใช่ผู้หญิงที่อยากจะมีผิวพรรณดีแต่ว่าผู้ชายมีผิวพรรณดีก็มันก็โอเคอ่ะ ก็เลยคิดว่า เราต้องดื่ม Vitamilk Low Sugar ไปตลอดไปแล้วหลังจากนี้นะครับ
โอ้โหนะเป็นคำตอบที่เรียกว่าได้ใจไปเลยนะฮะ <laughs> ได้ใจชาวบริษัทกรีนสปอร์ตแล้วก็
ได้ใจเลยครับ
Vitamilk Low Sugar ด้วยนะครับและในโอกาสนี้นะครับผมขอเรียนเชิญคุณธรรมศักดิ์นะครับจิตติมาพรกรรมการผู้จัดการบริษัทกรีนสปอร์ตจำกัดขึ้นมามอบของที่ระลึกแล้วก็ช่อดอกไม้นะครับให้กับคุณ
ใช่ครับ
Stamp นะครับแล้วก็10สาวดาวออฟฟิศพร้อมกับถ่ายรูปเป็นที่ระลึก